สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
พลทหารคนนั้นนะเขาเลื่อนยศแล้วนะเป็นสิบเอกนะ เป็นสิบเอกแล้วก็ได้เงินอีกเดือนละ 20,000 บำนาญนะจนตัวเองเนี่ยนะมันดีกว่าเขมรนะมันดีกว่ากัมพูชานะกัมพูชายังมากก็ได้สร้างอะไรสร้างอนุสาวรีย์ให้แต่ให้หากินเอง อันนี้เอาความจริงมาพูดเลยนะนี่ จุงกะ เอโอบองปะโอน ชาวไทยนะ แล้วก็ ชาวเขมรกัมพูชานะ ที่ดูคลิปผมอยู่นะที่ฟังผมพูดนะ ที่มือขมาดเย่นะ ออกกุลนะขยมนะออกกุลนะ ที่มาฟังแล้วก็ ให้คิดนะ นี่ขยม เรื่องปรับไปเด้งนะ นี่ ฟังไว้นะนี่ฟังไว้นะ ไอ้เรื่องทหารไทยเนี่ยที่ เหยียบกับระเบิดนะที่ไอ้เขมรเอามาวางไว้นะ ชาวโลกเขารู้ ไม่ต้องว่าของใหม่ของเก่าหรอกอันนี้ไม่ได้ว่าใครเนี่ยชาวโลกเขารู้ ไอ้ทางที่ตัวเองเดินทุกวันทำไมจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงทหารไทยหรอกนะ ถึงว่า ขาเขาจะขาดนี้ ถึงขาเขาจะขาด อันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างนะระหว่าง ทหารกัมพูชากับทหารไทยมันต่างกันยังไงนะประสิทธิภาพนะเขาเรียกว่าประสิทธิภาพนะ ฟังไว้นะคนกัมพูชานี่ผมไม่ได้ด่านะผมพูดในฟังนะ ประสิทธิภาพของประเทศนะ ของประเทศตัวเองนะ นี่ พลทหารคนนั้นนะเขาเลื่อนยศแล้วนะเป็นสิบเอกนะ เป็นสิบเอกแล้วก็ได้เงินอีก เดือนละ 20,000 บำนาญนะ จนตัวเองน่ะนะ เสียหมดอายุน่ะนะเขาเรียกบำนาญนะ แล้วก็ได้เงินช่วยเหลือครอบครัวอีกเป็นล้านนะ เข้าใจไหมนี่พูด เขมรเข้าใจไหมกัมพูชาเนี่ยเข้าใจไหม เด้งดิ ปรับไอ้เด้ง และก็เงินช่วยเหลือครอบครัวเขานี่ ช่วยเหลือลูกเมียเขานี่ให้ลูกน่ะเรียนต่อน่ะ จนจบ ราชการน่ะ ให้เลือกเอาน่ะประเทศไทยมันมีหมอมีครูน่ะ อะไรที่มันเกี่ยวกับราชการตำรวจทหารน่ะนะ มันดีกว่าเขมรนะมันดีกว่ากัมพูชานะ กัมพูชายังนะ ยังมากก็ได้สร้างอะไร สร้างอนุสาวรีย์ให้แต่ให้หากินเอง อันนี้เอาความจริงมาพูดเลยนะนี่ ตอนนี้ภายในประเทศน่ะนะทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้มันมีโซเชียลนะถ่ายลงไปถ่ายลงไปเรื่อยๆเนี่ยเขารู้หมดเลย ทหารน่ะ ประเทศไทยไม่ต้องรบก็ได้เนี่ยให้มันรบกันเองประเทศกัมพูชาเนี่ย ประเทศเขมรเนี่ย ถ้าโดนคาดแบบนี้เนี่ย เขาเอาไปสร้างอนุสาวรีย์แต่หลังจากนั้นเขาให้หากินเอง มีเงินแบบไทยไหมเนี่ยเขาส่งเสียตลอดเนี่ยจนเสียชีวิตเนี่ย เขาเรียกว่าเงินบำนาญนั่น ทำไมจะไม่รู้ รู้นิสัยเขมรหมดแหละ ชอบลับหลังชอบกัดเข้าอย่างนี้แหละ มันเป็นแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เข้าใจไหมนี่เปรียบเทียบ ให้ฟังว่าไอ้พลทหารไทยที่เยี่ยมกับระเบิดนะ เขาเป็นคนดี ไม่ต้องกลัวนะเขาเสียสละมาเพื่อชาตินะไอ้ทหารเขมรเนี่ยไอ้พวกเอง ระวังตัวนะพวกวัยรุ่นนะ ที่บอกว่าเป็นแรงงานน่ะเนี่ย เขาจะให้ พวกเองเนี่ยเป็นทหารแล้วทีนี้ พวกเองอย่ามาหนีมาเข้ามาประเทศไทยนะ อย่าหนีเข้ามานะ ถ้าหนีเข้ามานี่ คนไทยเขาไม่เอาด้วยแล้วนะ ระวังตัวเนี่ยปีหน้าเนี่ยเขาว่าจะให้เลือกทหารเนี่ย ให้พวกเองเก่งนะเก่งตลอดนี่ขยุ่มออกมาปรับมาเย่มาเด้งนะ ทหารไทยเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเขามีความอดทน เข้าใจไหมนี่ อีพวกมันเด้งรึงเด้งร่าวเนี่ยพวกมันเมียนสมองนี่ เดี๋ยวประเทศเองเนี่ย ทายเข้าไปอ่ะทายทะเลาะกันด้วยในเมืองล่วงนั่นนะ ประท้วงกันอยู่นี่ไม่ใช่ประท้วงกันอยู่ไม่มีจะกินมีกินคนเดียวคือฮุนเซนเนี่ย พวกเองอดตายเนี่ยโอ้โหอะไรแม่เว้ยจ้องใจเต้ไอ้โตเฮ้ยกูไปกรีดยางดีกว่าพูดเจ็บลิ้นเจ็บลิ้นอู้อะไร เงียบโตประเทศเองเนี่ย